สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหม่อมมิ้นต์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นกันที่ห้องเซ็กซี่บาคาร่านะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันห้องเซ็กซี่บาคาร่าเลยนะคะ โอเค วันนี้เราไปกันที่ห้องหกเลยนะคะ เราไปกันที่ห้องหกนะ เดี๋ยวเราเดิมพันรอบละห้าร้อยบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวไม้นี้เราดูกันไปก่อนนะ เดี๋ยวไม้นี้เราดูกันไปก่อนนะคะ อ่ารอบนี้มันออกน้ำเงิน เขาไพ่ปิงปองเริ่มมานะ โอเค ไม้แรก ไม้แรก เออขอลงไปที่น้ำเงินห้าร้อยบาท ขอลงไปที่น้ำเงินห้าร้อยบาทเลยนะคะ ไม้แรกของเราวันนี้นะ ขอลงไปที่น้ำเงินห้าร้อยบาทนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะบวกเท่าไหร่นะ วันนี้เราจะบวกเท่าไหร่นะคะ โอเค อ่า เปิดให้สวยๆหน่อยนะหมวยนะ อ่า ของเรามาแล้ว ของเราหนึ่งแต้ม จั่วแปดเข้ามา ของเราหกแต้ม โอ้โห ไม้แรกเสมอกันไปหนึ่งไม้แล้วนะคะ เสมอกันไปแล้วนะหนึ่งไม้นะวันนี้ อ่า มาค่ะ ไม้ที่สอง ไม้ที่สองยังคงลงไปที่ player ห้าร้อยบาท ขอลงไปที่ player ห้าร้อยบาทนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าว ลงผิดไปลง banker ก็ได้ ไม่เป็นไร ไม้นี้ไปลง banker ก็ได้ไม่เป็นไร มือลั่นไปอีก อ้าว อ่าเราลง banker นะคะ แทงผิด เราแทงผิดนะ เราแทงผิดนะ อ่า แปดแรกไม่เป็นไร แปดต่อไป อ้า ขอบเข้า อ้า เสมอ โอ้โห รอดตัวไป รอดตัวไปเลยนะคะ เสมอนะ โอเค ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปขอลงที่ banker อีก ห้าร้อยบาท ขอลงที่ banker ห้าร้อยบาทเลยนะคะ ไม้นี้ ขอลงที่ banker ห้าร้อยบาทค่ะ ไอหมวยยิ้มแบบว่า ปากแดงแจ๋ ปากแดงจัดเลยวันนี้ อ่ะ มาค่ะ เปิดให้สวยๆหน่อยนะ อ่า ของเราเก้ามาแล้ว เก้าแรกไม่เป็นไร เก้าต่อไป โอ้ โดนแดก โดนแดกไปเลยนะไม้นี้ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปขอลงไปที่แดง ห้าร้อยบาท ขอลงไปที่แดงห้าร้อยบาทนะ สกอร์มันไม่รันนะคะ สกอร์มันไม่รันนะ เน็ตวันนี้เน็ตกระตุกนะคะ ฝนตกนะ สกอร์มันไม่รันเลยนะคะ โอเค อ่ะ เปิดไพ่หน่อยจ้า ของเราศูนย์แต้ม อ่า ของเราเจ็ดแต้ม น้ำเงินสามแต้ม โอเค กินมาอีกแล้วห้าร้อยบาทนะ กินมาอีกแล้วนะคะห้าร้อยบาทนะ ถ้าใครสนใจเล่นกับมิ้นนะคะ แอดไลน์มาหามิ้นได้นะ M Y M I N T แปดสิบสาม นะคะ สมัครสมาชิกขั้นต่ำสามร้อยบาทนะ สมัครสมาชิกขั้นต่ำสามร้อยบาทนะคะ ถ้าใครอยากรู้เทคนิคว่ามิ้นทำยังไงให้บวกนะ มิ้นทำยังไงให้บวกนะ แอดไลน์มาหามิ้นได้เลยนะคะ อ่า ไอหมวยปิดหน้าอีกแล้ว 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 อ่า ขอบมาเหมือนกัน ของเราปอกแปดไปแล้ว กินมาอีกแล้ว หนึ่งพัน บาท เรากินมาอีกแล้วนะคะ ไม้นี้ หนึ่งพัน บาทนะ อ๋อ อีหมวยปิดหน้าอีกแล้ว มึงทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ปิดหน้าอีกแล้ว ปิดหน้าอีกแล้ว อ่า ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปขอลงไปที่ น้ำเงิน หนึ่งพัน บาท อ่ะ สองพัน ไปเลย ไม้นี้เจ๊มั่นใจ ลงไปเลยน้ำเงิน สองพัน บาทนะ ไม้นี้เจ๊มั่นใจนะ มั่นใจไม้ไหนลงไม้นั้นหนักได้นะ ลงแค่กำไรพอนะ อย่าลงทุนเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะขาดทุนนะ อ่ะ มาค่ะ น้ำเงินห้า แดงสี่ น้ำเงินหนึ่งเข้า ปาบ อ่า ของเราเจ็ดแต้มนะ โอเค กินมาแล้วอีก สองพัน บาท กินมาอีกแล้ว สองพัน บาทนะ อ่า ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปขอลงไปที่ ที่อันไหนดีนะ ที่น้ำเงินแล้วกัน น้ำเงินหรือแดง น้ำเงิน อ่ะ น้ำเงินดีกว่า น้ำเงินห้าร้อยบาท น้ำเงินห้าร้อยบาทเลย ถ้าใครสนใจเล่นกับมิ้นนะ แอดไลน์มาหามิ้นได้นะคะ M Y M I N T แปดสิบสาม นะคะ สมัครสมาชิกแค่สามร้อยบาทนะคะ สมัครสมาชิกแค่สามร้อยบาทเองนะ โอเค โอ้โห ของเราหนึ่งแต้ม โอเค ไม่เป็นไรนะ ไม้นี้ไม่เป็นไรนะ ไม้นี้ไม่เป็นไร ได้กำไรมาเยอะและเสียคืนมันสักไม้คงไม่เป็นไรนะ อ่ะ เราไปที่น้ำเงิน หนึ่งพัน บาทเลย ทบไปเลย เราทบไปเลยนะ หนึ่งพัน บาทนะ ทบไปเลยนะ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวก็รู้ว่าหมู่หรือจ่านะ วันนี้เจ๊จะได้กำไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราก็ได้กำไรเท่าไหร่นะวันนี้นะ อ่ะ อย่าลืม ถ้าใครอยากรู้เทคนิคของเจ้ แอดไลน์มาหาเจ้ได้นะ อ่า ของเราบอดของมันเจ็ดแต้ม โอ้โห ไม่เป็นไรนะคะ แดงกินไปอีกแล้ว เดี๋ยวเราทบเงินไปได้เลยนะ ถ้าเราไหวเราก็ทบเงินไปได้เลยนะ เราทบเงินไปเลยนะคะ ไม้นี้ ไม้นี้ถ้ามั่นใจทบเงินไปเลย ทบเงิน อ่ะ หนึ่งพันบาท ลงไปที่แดง หนึ่งพัน บาทนะคะ ลงไปที่แดงได้เลยนะ หนึ่งพัน บาทนะ อ่ะ ขอกำไร ขอกำไรหน่อยนะหน่อยนะ ได้กำไรแล้วเดี๋ยวเจ๊เลิกแล้วนะ อ่า ของมันสี่มา โอเค ของเราปอกเก้า กินมาอีกแล้วนะคะ เรากินมาอีกแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยว ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปลงที่ ลงที่อะไรดี ไม้ต่อไปขอลงที่ ที่ไหนดี ที่แดงก็ได้ ห้าร้อยบาท ขอลงที่แดง ห้าร้อยบาทเลย โอเค มา มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะ เรามาดูกันนะ โอเค อ่า น้ำเงินแปดมาแล้ว โอเค ของเราสาม น้ำเงินห้าแต้ม โห น้ำเงินเจ็ดแต้มเลย โอเค อ่ะ โหย โดนแดก ไม้นี้โดนแดกไปเลย ไม้นี้โดนแดกไปอีกแล้วนะ อ่ะ มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม้ต่อไปทบแดงไปเลย หนึ่งพันบาท ทบแดงไปเลยนะ หนึ่งพันบาท วันนี้เราจะมาเอากำไรไปกินข้าวกับผู้ชายกันนะ ถ้าใครสนใจเล่นนะคะ แอดไลน์มาหาเจ้ได้นะ M Y M I N T แปดสิบสาม นะ อ่ะ มา อ่า น้ำเงินยังคงโกงอยู่ น้ำเงินปอกเก้าไปแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ มา ไม้นี้ ไม้นี้เราจะทบไหม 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 อ่ะ เราไปที่น้ำเงินห้าร้อยบาท อ่ะเพิ่มไปอีกพันห้าเลย เพิ่มไปอีกพันห้าเลยไม้นี้ เป็นสองพันบาทนะ เป็นน้ำเงินสองพันบาทเลยนะ ไม้นี้นะ โอเค บวกไม้นี้เจ๊เลิกแล้วนะ บวกไม้นี้เจ๊เลิกแล้วนะ พอได้กำไรแล้ว โอเค ของเราป๊อกแปด สำหรับวันนี้เจ๊ไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ